ทีวีชุมชนคนอาสาจังหวัดพังงา เครือข่ายทีวีชุมชนอันดามันมั่นคง
สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้บีคุง พามาเที่ยวสถานศึกษาชื่อดังมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเป็นมหาวิทยาลัยฝั่งอันดามันของ บ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยที่ในความรู้สึกของบีคุงนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความสวยงาม อีกมหาวิทยาลัยหนึ่งระดับประเทศไทยระดับต้นๆเลยทีเดียวก็ว่าได้ เนื่องจากเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ติด กับชายทะเลเลยนะครับ ก็มาเรียนที่นี่ก็ได้ฟังเสียงคลื่นซัดสาดครับบรรยากาศดีสมาธิดีลมพัดเย็นๆเรียนสบายครับ แค่เดินข้ามถนนไปนิดเดียว เราก็จะเจอชายหาดแล้วนะครับ
มาเที่ยวรามคำแหงตอนนี้ก็พบทุ่งปอเทืองบานอร่ามสวยงามนะครับ แล้วก็มีลานพ่อขุนอยู่ด้านหน้ามหาลัยเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วง ระหว่างปรับตกแต่งภูมิทัศน์นะครับ ยังไม่มีต้นไม้ประดับอะไรมากมายโดยรอบนะครับ ซึ่งกำลัง รอเวลาสะดวกของเราศิษย์ เก่าศิษย์ใหม่ศิษย์ปัจจุบันนะครับ เพื่อมาร่วมกันปลูกต้นไม้รอบลานพ่อขุนนะครับ เดี๋ยวเพาะต้นไม้ก่อนนะครับ แล้วจะเชิญทุกท่านมาร่วมกันปลูกครับสำหรับอาคาร ของมหาวิทยาลัยรามสาขาพังงานะครับ ก็เป็นอาคารสามชั้นครับ มีห้องปฏิบัติการหลายห้องนะครับ ติดแอร์มีจอโปรเจคเตอร์จอทีวีขนาดใหญ่ ให้นักศึกษาได้ดูฟังบรรยายจากอาจารย์ แล้วก็ฟังอาจารย์สอนได้สะดวกสบาย มีเจ้าหน้าที่ประจำสาขาอยู่ตลอดนะครับ อย่างเช่นพี่มนต์แล้วก็น้องเจงนะครับ สอบถามได้ รวมทั้งยังมีหอประชุมขนาดใหญ่รองรับการประชุมต่างๆนะครับ ติดต่อมาได้ที่มหาลัยครับ
สำหรับมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราที่นี่นะครับ ก็เปิดหลายสาขานะครับ ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีจนถึงระดับปริญญาโทกันเลยทีเดียวนะครับ อาจารย์ก็บินลัดฟ้ามาสอนจากกรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเรียนที่พังงาเรียนที่รามอันดามันแห่งนี้จะไม่ได้ความรู้เทียบเท่ากับส่วนกลางเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าคณาจารย์ทั้งที่มาสอนที่นี่นะครับ บินลัดฟ้ามาจากรามส่วนกลางทั้งนั้นนะครับ ก็จะมาสอน ที่นี่ซึ่งบีคุงก็เรียนอยู่ที่นี่ในสาขาคณะนิติศาสตร์ ซึ่งได้รับโอกาสจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงมอบทุนให้บีคุงได้รับศึกษาที่นี่นะครับ วันนี้บีคุงก็พามาชมบรรยากาศโดยรวมของมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เดี๋ยวพี่คุงพาไปพบท่านรองอธิการบดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาจังหวัดพังงานะครับ มหาวิทยาลัยของเรานะครับเราเปิดตั้งแต่ปี ห้าสี่นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหลายปี นะครับเราก็มีการเรียนการสอน ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทนะครับปริญญาตรีก็มีทั้ง คณะนิติศาสตร์คณะรัฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจคณะสื่อสารมวลชนนะครับส่วนป.โทมี รัฐศาสตร์บริหารธุรกิจ นิติศาสตร์ศึกษาศาสตร์ นะครับมหาลัยของเรา น่าเรียนน่าอยู่นะครับเรา อยู่ที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับอยู่ที่อ่าวท้ายเหมืองตอนนี้ สบายมากครับนะอากาศก็ดีนะครับอากาศก็ดี อยู่ติดทะเลเลยตอนนี้เรามีทุ่งปอเทืองนะครับสวยงามสีเหลืองอร่ามนะครับก็เลยอยากเชิญชวน มาแวะมาเยี่ยมเยียน นะ <coughs> ครับมาแวะมาเยี่ยมเยียนมาชมกัน เอ่อเหมือนที่ตามที่ทราบกันนะครับของเราเนี่ยถ้าที่ส่วนกลางเราอายุสี่สิบกว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นวิชาการต่างๆเราก็เข้มข้นเพราะฉะนั้นเราต้องการบริการวิชาการเพื่อลูกหลาน ทั้งกระบี่พังงา ภูเก็ตนะครับละแวกนี้ทั้งหมดระนองนะครับเราไม่ต้องเรียนที่กรุงเทพนะครับมาเรียนที่ตรงนี้สะดวกนะครับบริการวิชาการก็ไม่ไม่แพ้ที่กรุงเทพเพราะว่าคนสอนก็ทีมเดียวกันหลักสูตรก็หลักสูตรเดียวกันยังไงก็มาเจอกันมาพบกันนะครับสวัสดีครับ
จบสัมภาษณ์ท่านรองอธิการเป็นที่เรียบร้อยนะครับบีคุงก็พาชม ทุ่งปอเทืองครับที่กำลังเหลืองอร่ามอยู่ในขณะนี้นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาท้ายเมืองนะครับ ไปเที่ยวชายหาดท้ายเมืองก็เลยไปอีกนิดเดียวครับก่อนถึงที่ทำการอุทยานครับ จะเจอ มหาลัยรามคำแหงครับ มหาลัยของคนพังงาเพื่อคนอันดามันทุกคนนะครับ
โอเคครับ หลังจากเราฟัง การเชิญชวนของท่านอธิการสาขาที่เปิดบริการแล้วก็ การเรียนการสอนทั้งระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทที่นี่นะครับ ตอนนี้บีคุงก็พามาหน้าลานพ่อขุนนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆของมหาวิทยาลัยรามคำแหงข้องเรานะครับ
โอ ลูกสาวพ่อคุณ
สามารถส่งบุตรหลานของท่านมาเรียนที่นี่ได้นะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่เรียนจบม
ช่างละไมละมุน
สาม นะครับ
บุญแล้วที่มาเจอ
ก็จะมี โอกาสดีครับเป็นพิเศษ
เจอเธอที
เพราะว่ามีหลักสูตร พีดีจี
่ราม
ครับน้องๆแค่มาเรียนแค่สามปี
น้องงามเพียบพร้อมทั้งกายคนใจเพียบพร้อมวิชาเธอจ้าที่ใครอยากถาม
ก็เรียนพร้อมไปม สี่ มห้า มหกเลยนะครับ แล้วน้องไปเรียนต่อ ปริญ ญาตรีอีกหนึ่งปีเท่านั้นนะครับ เมื่อน้องจบมหก
แม้เธอไม่มีเพื่อนผู้ชายคอยตาม
ที่รามคำแหงแห่งนี้น้องก็จะจบปริญญาตรีก่อนคนอื่นนะครับเป็นประโยชน์
ที่นี้ก็เรียนอยู่รามขอติดตามเธอร่ำไป
เป็นโอกาสครับทางการศึกษาที่น้องจบปริญญาตรีอย่างรวดเร็วครับ
มารักกันดีกว่า
คนอื่นเมื่อจบม หก จะต้องไปเรียนต่อปริญญาตรีอีกสี่ปี
โลกคงโสภาชีวิตชีวามันสดใส
แต่น้องครับ เรียนหลักสูตร พี ดี จี ของรามคำแหงกับเราที่นี่ครับ
แต่เรื่องการเรียนเราไม่เคยแน่นา
มสาม จบแล้วมาต่อ สี่ ห้า หก
จบปีสุดท้ายถือเทียนธูปไปเพื่อขอ
น้องก็เรียนปกติของมัธยมน้องแล้วน้องมาเรียนที่รามที่นี่
ขมา
สี่ ห้า หก และจบม หก น้องไปเรียนรามอีกหนึ่งปี น้องก็ได้ปริญญาตรีหนึ่งใบ
ขอพรพ่อคุณ
ยอดไหมครับแล้วมาเรียนกันที่นี่นะครับเป็นลูกพ่อขุนด้วยกันครับ
ให้สองเราชื่นชีวา ให้รักกันตราบสิ้นดินฟ้า สุขใดจะหาเทียบรักสองเราเล่าเอ่ย
รู้จักอภัย ตั้งใจศึกษา บูชาพ่อขุน สนองคุณชาติ
ล้วนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากร ในลุ่มในดอนจำ รูณชาวพังงา มีเมตตาเกื้อกูล น้อมเทิดทูนชาติศาสนาราชัน